มาในช่วงสนทนาพิรับขับข้าวของเราในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปชิม
อ่าอยากชิมแล้ว
พี่ ผู้ชมชิมได้ไหมไม่รู้ถ้าเกิดอยากชิมต้อง CF ไปนะคะกับคุกกี้ใบเลี้ยงราชินีแห่งผักพื้นบ้านนั่นเองใครจะไปรู้ว่าผักพื้นบ้านของเราเนี่ยจะเอาไปทำเมนูต้มยำทำแกงต่างๆแล้วยังสามารถรังสรรค์เป็นเมนูอาหารกินเล่นอย่างคุกกี้ได้ด้วยนะคะวันนี้ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราค่ะท่านแรกนะคะคุณณภัสวรรณรังกำจิตค่ะเป็นครูชำนาญการกลุ่มวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนวัดโคกสมานคุณค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะคุณอรุณคุณศัพท์ค่ะเป็นพนักงานราชการครูกรมวิชาสังคมศึกษาโรงเรียนสมานคุณวิทยาค่ะเอาโรงเรียนสมานวัดโคกสมานคุณกับขออภัยแล้วก็อีกหนึ่งคนค่ะพลาดไม่ได้เป็นน้องๆนะคะเด็กหญิงชนิดาภาสุรกำแหงค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6โรงเรียนวัดโคกสมานคุณหรือว่าน้องโบนัสนั่นเองค่ะต้อนรับทั้งสามท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าเข้ารายการรังแค่3คนในหัวเดี๋ยวอยากให้ช่างภาพโปรดจับข้างๆไว้ด้วยเพราะว่ายังมี
อ่าแต่ว่า มีสมาชิกไม้กำลังใจกัน
มันนำโดยท่านผอ.จิราพิษค่ะแล้วก็มีน้องๆนักเรียนที่มาเป็นกำลังใจนะคะให้กับการเข้าร่วมรายการในวันนี้ด้วยสวัสดีค่ะ นี่นะจะได้เป็นกำลังใจกันว่าเดี๋ยวไม่ได้ออกโทษทัศน์
นี่ ใช่อุตส่าห์มาเรียกให้แม่เปิดเล่เรียกติดตลาดกลางหมู่บ้าน <laughs> แต่ว่าทุกคนหน้าตาสดใสมากเลยบอกกินใบเลี้ยง
กินใบเลี้ยงเป็นคุกกี้นะ
สุขภาพดีเออ
มันแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะ
เป็นภาษากลางดีกว่า
เป็นภาษากลางเพื่อจะร่วมพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวให้
ครับ
คุณภัสวรรณเล่าก่อนว่าเรื่องของการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดโคกสมานคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างสั้นๆเพื่อจะได้ทำความรู้จักก่อนว่าโรงเรียนสมานคุณเรามีสอนตั้งแต่ระดับไหนถึงระดับไหนมีวิชาอะไรบ้างคะเชิญค่ะ
ค่ะต้องเล่าก่อนว่าโรงเรียนวัดโคกสมานคุณเป็นโรงเรียนสพท
ครับ
ค่ะ
โรงเรียนเดียวในเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะแล้วก็ตอนนี้โรงเรียนของเราอยู่ใกล้วัดอารามหลวงนั่นก็คือวัดโคกสมานคุณนั่นเองมีนักเรียนตอนนี้ปัจจุบันนี้อยู่ทั้งหมด
อืม
468 คน
ค่ะ
สอนในระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงป.6
อืม
ค่ะ นะคะแล้วก็ บุคลากรทางการศึกษามีทั้งหมด 23 คนค่ะ
ค่ะ
นำโดยท่านผู้อำนวยการนางสาวจิรพิษขวัญพรมและรองผู้อำนวยการนางสาวจันจิราแซ่ชีค่ะ
ครับทีนี้ทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนในเรื่องของโครงการการฝึกอาชีพให้กับเด็กๆยังไงบ้างครับตรงนี้
นี่
ได้ค่ะเดี๋ยวให้คุณครูปุ้งเล่าตัวโครงการ
อ๋อ โครงการนี้นะคะ ก็ผอกับรองก็สนับสนุนเต็มที่
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็โครงการเนี้ยมันเป็นโครงการสุจริต
อืม
นะคะแล้วก็มันมีกิจกรรมก็คือบริษัทสร้างการดี
อืม
นะคะสาขาโรงเรียนวัดโคกสมานคุณ
อืม ค่ะ
ในบริษัทสร้างการดีเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่เกี่ยวกับเค้กเบเกอรี่ ของโรงเรียนวัดโคกนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยที่สนใจอ่ะเขาก็จะมาเขียนใบสมัครแล้วก็
อืม
จัดเวรกันมาทำในแต่ละวันเพราะทุกคนอ่ะจะมี เวรในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยค่ะทุกคนก็จะมาทำขนมกันแล้วก็ขายภายในบริเวณโรงเรียนที่ว่าเด็กก็จับต้องได้ราคาแค่ 10 บาท
อืม ค่ะ โอ
เป็นต้นไป้ค่ะเหมือนเค้กชิ้นละ10 บาทเองประมาณนี้ค่ะ
ตอนนั้นที่คุณครูลิสต์รายชื่ออาชีพตอนนั้นมีอาชีพอะไรบ้างคะจำได้ไหม
แล้ว ก็ต้องให้เด็กเขาคิดก่อนนะคะว่าเขาสนใจอะไรเป็น
อืม
อืม
อันดับแรก
ค่ะ
นะคะเขาก็จะเขียนมาประมาณว่าหลายๆอาชีพแต่ว่าบางอย่างอ่ะ เราไม่สามารถที่ตอบสนองของเขาได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลย ต้องมาคุยกันกับครูนภัสวรรณว่าเราน่าจะออกทางไหนในอาชีพที่เด็กเขาเขียนกันมา
อื
อืม
ประมาณนี้ก็เลย
อืมค่ะ
ม
ได้ เค้กแล้วก็เบเกอรี่ต่อไปต่อยอดอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ประมาณนี้
ประมาณนั้นค่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณภัชวรรณเล่าให้ฟังดีกว่าเพราะว่ามันหลากหลายอาชีพใช่ไหมคะที่
ใช
อืม
น้องๆแบบเขียนมาแล้ววิธีกลั่นกรองหรือว่าวิธีการเลือกเพื่อจะนำมาสอนให้กับน้องๆจริงๆเนี่ยเราใช้กระบวนการไหน
่
ค่ะ
คะ
ก็คือ ตอนแรกนะคะเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของคุกกี้ใบเหลียงและเบเกอรี่เนี่ยค่ะ
อืม
มันเริ่มต้นจากครูเป็นครูประจำวิชาคณิตศาสตร์
อ๋
อืม
ซึ่งนำตัวเนี้ยค่ะ
อ
ในเรื่องพื้นฐานที่ครูมีทางด้านเบเกอรี่มาพอสมควรอยู่แล้ว
อืม
เอามาใส่ในเรื่องในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอัตราส่วน
ค่ะ
การชั่งการตวงซึ่งมันบูรณาการในชั้นเรียน
อืม อ่า
ค่ะ
ซึ่งเด็กนักเรียนจะเห็นภาพได้ชัดเจนมากที่สุด ก็เลยเอาตัวนี้มา
อืม
แต่พอได้ทำกันแล้วมันเหลือจากการที่เด็กๆได้ชิม
ค่ะ
ก็เขาก็ต่อยอดในการจำหน่ายเพื่อนๆกันเอง มันก็เลยนำไปสู่ว่ากิจกรรมนี้มันน่าสร้างสรรค์ดี แล้วเด็กก็ชอบด้วย
อืม
อืม
แล้วสอนทุกครั้งก็
อืม
เขาเรียกว่าผลตอบรับกลับมาดีทุกครั้ง ก็เลยจัดเป็นกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้เด็กอะค่ะตามความสนใจตามความถนัดของตัวเองก็เขียนใบสมัครเข้าโครงการนี้มา จึงเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
อืมเอา
อืม
ประมาณนี้
ง่ายๆว่าเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ที่ทำเบเกอรี่ได้นิดหน่อย
เออ
อ่า
ไม่น่าจะนิดหน่อยแล้ว <laughs> ทีนี้แต่ว่าก็เอาความรู้ที่ตัวเองมีเรื่องของการตวงชั่งตวงวัดอะไรเกี่ยวกับเบเกอรี่
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับวิชาเรียนเด็กๆเป็นไงบ้างตอบรับตอนนั้นครับ
ใช่ค่ะ ตอนรับดีมากค่ะเพราะว่า
เออ
จุดเริ่มต้นจากเค้กหนึ่งชนิด
อ่า
ค่ะ
เด็กพอเราสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์การชั่งการตวงเขาสามารถต่อยอดเป็นขนมชนิดอื่นๆเขา
อ
อืม
ก็ศึกษาใน YouTube บ้างดัดแปลงมาบ้างแล้วผัดกันชิมผัดกันทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจึงเกิดเป็นเค้กหลากหลายชนิดแล้วเกิดเป็น
ืม
อืม
นวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมา
ไม่เห็นไหมล่ะธรรมดาที่ไหนล่ะแต่ว่าต่อให้มีเรื่องของหลักวิชาการเรียนถ้าเกิดน้องๆไม่สนใจใช่ไหมมันก็จะไม่มีการเดินหน้าต่อ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
จะถามน้องโบนัสดีกว่าปกติเป็นคนชอบทานเบเกอรี่ไหมคะ
ปกติชอบทานเบเกอรี่ค่ะ
ชอบแนวไหนแบบไหน
อ่าชอบแบบไหน
ชอบกินแบบเค้กพวกเค้กช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมเหมือนนายหัวปาล์มเลย
อืม เป็นช็อกโกแลตเฉยๆ <laughs> แล้วทีนี้พอคุณครูเอาเรื่องของการทำชั่งสัดส่วนต่างๆเนี่ยเอามาสอนในเรื่องของตอนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นไงบ้างตอนนั้นรู้สึกสนใจขึ้นมาไหม
อืม
สนใจเลยค่ะตอนนั้น อยากเข้ามาลองทำดูค่ะอยากทดลองอยากมีทักษะการทำขนมด้วยค่ะ
อ่า
ผู้ถามก่อนว่าทำไมถึงปกติเราเป็นนักเรียนเนาะเราก็จะเรียนแบบวิชาภาษาไทยสังคมคณิตศาสตร์ต่างๆพอมีเรื่องของอาชีพเข้ามาทำไมเราถึงสนใจในการเรียนด้านอาชีพนี้ด้วยล่ะคะเพราะอะไรเอ่ย
อืม
เพราะว่าอยากมีทักษะการใช้ชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากมีรายได้เสริมในระหว่างตอนเรียนด้วยค่ะ
อืม
เธอน้องอายุเท่าไหร่ลูก
อืม
อายุปีนี้13 ปีค่ะ
สิบสามปี
สิบสามโอ้โหเดี๋ยวเข้ามหนึ่งอ๋อ
ก็จะเป็น CEO เบเกอรี่
ใช่หรือว่าตอน
เพราะว่าเริ่มเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยไง
ใช่แล้วเอาไปทำที่บ้านบ้างหรือเปล่านี่
ที่บ้านไม่ได้ทำค่ะเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยมี
อ๋อก็เลยทำที่โรงเรียนนี่แหละ
อ๋อ เออ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้พอเรามาสมัครเข้าจะมาเรียนเรื่องของเบเกอรี่ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนที่มาทำก็คือก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
อืม
ว่าไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
จำได้ไหมตอนนั้นเมนูแรกที่เราทำจากการเรียนเบเกอรี่คืออะไรอะคะ
เมนูแรกก็คือเค้กส้มค่ะ
เค้ก
อ่
เป็น
ส้มนี่อันนี้ไหม
า ตัวนี้ด้านหน้านี้เลยหรือเปล่าเอ่ย
อันนี้เลยค่ะ
อ๋อยากไหมตอนแรกที่ทำ
เออ
ตอนแรกยากค่ะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าขั้นตอนนั้นทำยังไงบ้างค่ะ
อืม
อืมแล้วมันยากยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าเหมือนพี่ส้มโอกับพี่นายหัวปาล์มก็คือไม่ได้เลยเรื่องเบเกอรี่
ไม่เคยทำเลย เราเป็นผู้กินอย่างเดียว
ถูกต้องกระบวนการขั้นตอนกว่าจะได้มาซึ่งเค้กหนึ่งชิ้นใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
ก็ถ้ารวมปั่นมีอบอย่างนี้ก็ถ้า20นาทีนี้ก็ได้ค่ะ
อื
อืม
เค้กหนึ่งชนิดค่ะ
ม อืม
อ๋อได้เค้กออกมาเลย20นาที
ใช่ค่ะ
นี่คนทำเป็นจริง
ใช่ไหม
ใช่แต่เราใช้เวลา2นาทีในการกิน
ในการกิน
<laughs> ทีนี้ถามคุณครูนภัสวรรณต่อเลยดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมีเบเกอรี่กี่ชนิดอะไรบ้าง
ใช่มีอะไรบ้างคะ
อ่าได้ค่ะก็คือนอกจากเป็นนวัตกรรมของคุกกี้ใบเหลียงแล้วก็มีเค้กพื้นฐานทั่วๆไป
ครับ
ซึ่งจำหน่ายอยู่ในคาเฟ่ด้วยแล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้วยนะคะมี
ครับ
ค่ะ
ออเดอร์ข้างนอกด้วยก็คือมีเค้กส้มเค้กมะพร้าว
อืม
นะคะ ทาร์ตไข่
อืม
ครัวซองใช่ค่ะทาร์ตไข่อร่อยด้วยนะคะ
ทาร์ตไข่ด้วย
อืม
นี่โอ้โหครูขายของเก่งเลยนะเนี่ย
นะคะแล้วก็มีเค้กนมสดสตรอเบอรี่ไดฟูกุ
อืมโอ
โอ
ไดฟูกุสตรอ้เบอรี่นะคะ
้
แล้วก็
เอาละ
เยอะค่ะ นะเค้กพื้นฐานนานาชนิดที่เราเห็นในคาเฟ่
อืม
ทั่วไป
อืม
คาเฟ่วัดโคกก็มีค่ะ
อืม
ที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยหรือเปล่าคะอันนี้คือเป็นคาเฟ่ของโรงเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อชื่อคาเฟ่อะไรนะคะคุณครู
นี่
อ่ะน้องบอกเลยดู
ชื่อคาเฟ่อะไรลูก
เด็กทำมาหาตังเค้กแอนด์เบเกอรี่วัดโคกค่ะ
เด็กทำมาหาตัง
เออทำมาหาตัง
เค้กแอนด์เบเกอรี่วัดโคก
เค้กแอนด์เบเกอรี่วัดโคกอืม้
โอ ในคาเฟ่มีอะไรบ้างคะ
ขนมชนิดก็มีเค้กส้ม
อืม
อืม
เค้กช็อกโกแลตบราวนี่เค้กนมสดสตรอเบอรี่ไดฟุกุทาร์ตไข่ครัวซอง แล้วก็
ก็คือทั้งหมดที่คุณครู
ใช่
ทั้งหมด
บอก
ใช่
ที่ครูบอก
เมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
มีเครื่องดื่มด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่
เครื่องดื่มก็คือจะมีเป็นรุ่นน้องรุ่นที่สามค่ะ
ค่ะอ่ะตัวเองเป็นรุ่นที่เท่าไหร่
อ๋อ
เป็นรุ่นที่สองค่ะ
รุ่นที่สองข้างหลังเป็นรุ่นที่เท่าไหร่คะ
อ่า
รุ่นที่สองเหมือนกัน
อ่า นึกว่าจะตอบว่าเป็นรุ่นน้อง <laughs> เออ
เออก็จะมาแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบฝีมือของน้องๆทั้ง
อืม
อาหารเครื่องดื่มแล้วก็พวกเบเกอรี่ก็คือจากการที่เขาไปลงความสนใจว่าอยากจะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เรียนอะไรใดๆทีนี้ถามต่อว่าพอมันมีเรื่องของฝึกทักษะอาชีพมาแล้วเนี่ยคุณครูเราก็เป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์เนาะเป็นคุณครูสอนวิชาสังคมอย่างเงี้ยค่ะเรามีการนำวิทยากรคนอื่นมาให้ความรู้เพิ่มเติมให้กับน้องๆเรื่องของการฝึกอาชีพเหล่านี้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ในส่วนของวิทยากรเนี่ยค่ะซึ่งตัว Cake and Bakery ก็คือมาจากวิทยากรที่ครูเองด้วย
ครูเอง
อ๋อ ครูเอง
ครู
แล้วก็จะใช้เขาเรียกว่าคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเราอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็นที่ปรึกษาในเรื่องการ
ค่ะ
อืม
ออกแบบผลิตภัณฑ์
อืม
ออกแบบแพคเกจจิ้งเป็นที่ปรึกษาเรื่องศิลปะ
ค่ะ อืม
เรื่องการตลาดการขายเราไม่ได้จ้างวิทยากรภายนอกเลย
อ๋อ
อืม
แต่เราจะพาเด็กออกไปข้างนอกให้เปิดประสบการณ์ให้กับเขาให้เขาได้ไปเห็นคาเฟ่ของจริง
ค่ะ
อืม
ได้ไปเห็นแหล่งการผลิตของจริงแล้วเขาก็เกิดเป็นเขาเรียกว่าไอเดีย
ไอเดีย
อ
อืม
ใช่คืวามคิดสร้างสรรค์ของเขามาปรับประยุกต์ในโรงเรียนเรา
ม
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
พาออกไปดูงานเพื่อไปสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
เผื่อว่าถ้าเกิดไปดูแบบพวกเค้กส้มเค้กส้มก็จะเห็นเรื่องของการตกแต่งหน้าเค้กอะไร
ตกแต่งใช่ค่ะถูก
อ่า
อย่างเงี้ย
ต้องค่ะ
หรือว่าบรรจุภัณฑ์หรือว่าโน่นนี่นั่นวิธีการขายการจัดโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เห็นหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช
ทีนี้
่
ผลิตภัณฑ์เยอะมาก
มันมีหลายแบบใช่ไหมแต่ว่าเราสะดุดอยู่
แต่ไฮไลท์
อืม
ไฮไลท์มีอยู่อย่างที่สะดุดก็คือคุกกี้ใบเหลียงเป็นไงคุณครูที่มาที่ไป
ใช่
ทำไมถึงใช้ใบเหลียงคะ
ของตัวนี้
ทำไมถึงใช้ใบเหลียงอ่ะน้องเล่าอ่า
เพราะว่าใบเหลียงนี่เป็นผักพื้นบ้านของทางภาคใต้ค่ะแล้วก็
อืม
อืม
เด็กส่วนใหญ่นี่ไม่ชอบทานผักค่ะพวกหนูก็เลยนำ
อืม
ใบเหลียงที่เป็นผักพื้นบ้านของทางภาคใต้มาดัดแปลงให้อยู่ในรูปของคุกกี้ค่ะเป็นขนมที่รสชาติอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อ
อืมืก็เลยเอาตัวใบเหลียงมาทำซะเลย
ม ดูจักไหมล่ะพักเลี้ยงงั้น
ใช่ค่ะ
โลจักอยู่แล้ว <laughs> แล้วหมายถึงว่าคือผักเหลียงมันมีอยู่ในโซนนั้นคือผักมันมีเยอะมากในข้างบ้านเรานะทำไมต้องเป็นใบเหลียงมันผูกพันกับใบเหลียงยังไง
ใช่มันมีหลายอย่างไง อืม
คนบ้านเรา
เพราะว่าใบเหลียงนี่ก็คือเป็นผักพื้นบ้านของทางภาคใต้ค่ะ
อืม
ก็เลยนำมาทำคุกกี้เลย
อืมก็เลยลองดูเลยมีผัก
อืม
ใช่
ตัวอื่นไหมตอนแรกก่อนที่จะแบบชูดเลือกใบเหลียงเลยเนี่ย หรือว่าก็
เลือกเลย
ใบเหลียงนี่แหละ
เลือก ใบเหลียงค่ะ
เลือกเลยคือรักเดียวใจเดียวไม่เอาผักอื่นอะไรใดๆแล้วปกติน้องโบนัสรู้ไหมว่าผักเหลียงเนี่ยที่คนใต้เขาเอาไปทำเมนูอาหารต่างๆที่น้องบอกเมื่อกี้ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำเมนูประเภทไหนคะ
เออ ใบเหลียงเลย
ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
นี่เป็นเมนูที่มีแบบ recommend ทุกร้านแต่ว่ารอบนี้คือเราแบบพลิกมากเลยนะจาก
เออ เมนูเดียวกัน <laughs> ใช่
ใช่
ผักเหลียงที่มันเป็นแบบอาหารคาวเนาะเอามาทำเป็นคุกกี้ไหนเล่าที่มาหน่อยว่าพอเอาใบเหลียงมาแล้วมาตั้งโจทย์ปุ๊บทำไมต้องเป็นคุกกี้ล่ะคะ
ของคาวอ่ะอืม
ทำไมเราถึงเลือกเอาใบเหลียงมาทำเป็นคุกกี้อาจจะเป็นเบเกอรี่เค้กหน้านิ่มผักเหลียงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเค้กหน้าใบเหลียงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เออทำไมเราถึงเลือกเป็นคุกกี้ล่ะคะ
เพราะว่าถ้านำมาเป็นคุกกี้ก็คือเค้กชนิดอื่นก็สามารถนำไปทำได้เหมือนกันค่ะแต่ว่า
อืม
อ๋อ
เลือกมาทำเป็นคุกกี้มันจะได้เป็น ยังไงอะคะ
นะ
<laughs> หนูพูดด้วยไม่ถูกเลย
เอาความรู้สึกลูกเลย
อ่า
ก็ ที่เอามาทำเป็นคุกกี้ก็ มันจะได้เป็น signature ไปเลยอะค่ะเพราะว่าคุกกี้นี่ก็คือเป็นชนิดเดียว
เออ
อืม
เออ
ก็คือถ้าเป็นเค้กมันจะมีหลายชนิดแล้วอะ
เ
เ
ค่ะ ก็นำมาเป็น
ออเก่ง
ออ
คุกกี้เลย
มาก
เขาเรียกว่าสร้างความแตกต่าง
เอ อเป็นเมนู recommend ของที่คาเฟ่เลยอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะ
เออโอ้ก็คิดถูกนะเพราะว่าก็ทำมาพอบอกว่าคุกกี้ใบเหลียงปุ๊บเราก็เอ๊ะทันทีเลยจนอยากจะชิม
อืม ใช่ ถูกเพราะว่าปกติมันก็จะมีเค้กหน้านิ่มที่เป็นแบบรสอื่นๆที่เราทำแบบผลไม้ตามฤดูกาลอยู่แล้วไงแต่ผักเหลียงเนี่ยเราก็สามารถเอามาทำแบบนี้ได้ถ้ากระบวนการทำล่ะคะใครจะเป็นผู้เล่าดี
อืม เยอะอยู่แล้วอืม เออ
นี่
ว่ากว่าจะมาเป็น
คนทำเลยค่ะ
คุกกี้ใบเหลียง
น้องโบนัสเลยเหรอ
คนทำเลยค่ะ
คนทำเลยดีกว่า
น้องโบนัสต้องเล่าตั้งแต่ไปเด็ดผักเลยไหมลูก
ตั้งแต่เริ่มใส่ปุ๋ยเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้น
เอาเริ่มเลยค่ะว่ากระบวนการกว่าจะออกมาเป็นคุกกี้ใบเหลียงเริ่มต้นจากอะไรและมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
อ่ะ
ก็คือจะไปเลือกผักใบเหลียงมาก่อนก็จะไม่เอาใบที่แก่เกินไปแล้วก็ไม่เอาใบที่อ่อนเกินไปค่ะ
อืม ค่ะ เราดูยังไงอันไหนแก่อันไหนอ่อน
อืม
อันที่เป็นใบแก่มันก็จะมีความสีมันจะ
สีจะเข้ม
เข้มแล้วก็ใบ
เข้ม
เออ
ก็จะหนาค่ะแต่อัน
นี
อืม
ที่อ่อนก็คือใบมันจะอ่อนแบบ
่
สีมัน ไม่
มันอ่อนมัน
จะ เสีย
มันนิ่ม
ใช่แล้วมันเหมือน
ใบมันจะไม่แข็งมาก
อืม
ใช่
สีมันอ่อนนะครับพี่
อย่างนี้ใช่ไหม
มันอ่อน
<laughs> น้องอยากพูดอย่างนั้นอ่ะสีมันก็จะจางจะไม่เข้มเท่า
ใช่
ค่ะ
ไหร่
ใช่ค่ะ
อืมอ่าต่อ
แล้วก็พอได้มาแล้วก็นำไปล้างค่ะให้
อ่า
ค่ะ
สะอาดแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งแดดไว้ค่ะเป็นหนึ่งแดด
อืม
อืม
พอเสร็จแล้วแห้งแล้วเอามาอบ
ค่ะ
ในเตาอบค่ะเป็นเวลา2ชั่วโมง
อืม
อืม
อุณหภูมิ100องศาค่ะ
อืม
เมื่ออบเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาออกมาปั่นค่ะให้เป็นใบชาใบเหลียงก็จะกลายเป็นผงชาค่ะแล้วก็
ว้า ว
เอาไปเป็นส่วนผสมของคุกกี้เลยเวลาปั่นก็เอาไปผสมกันเลยค่ะ
อื
ก็ใส่ลงไปตอนปั่นได้
ม
ใช่แล้วก็ปั่นรวมกันค่ะ
เลย
อืมนี่ไงเราก็จะเห็นแบบเป็นเนื้อแป้งกับ
อื ม ใช่ตัวคุกกี้อะจะมีแบบเหมือนเป็นสีเกล็ดเล็กๆเล็กๆอยู่สีเขียวๆเป็น
เนื้อ ใบเหลียง ใช่
ใบเหลียงนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวให้น้องโบนัสขายก่อนขิงในหัวปาล์มก่อนก่อนที่จะให้ชิม
สมมติ สมมติพี่เดินเข้าประตูร้านมาแล้วคาเฟ่
อ่า อยากจะให้ลองชิมความอร่อยของคุกกี้ใบเหลียง
เดินเข้ามาเลย เออ
ขายของ
เอาในว่าปาล์มยิบมาก
เออ
ขายของ
เห็นนะโมนัสบอกว่ายากเหลือเกินโจทย์ยากเหลือเกิน อ่ะ
เพื่อที่จะ
เริ่มมาแล้ว
พอเรากัดคำแรกเดี๋ยวเราจะได้จินตนาการตามที่น้องบอกว่าเออรสชาติมันจะเป็นยังไงปุ๊บ
เออ เออเออเออโอเค หมายถึงเธอทำท่าฉันทำเสียงหรือเปล่า <laughs> โอเคโอเคนี่เดี๋ยว
อ่ะคุกกี้ใบเหลียงชิ้นนี้อาจจะมีรสชาติยังไงคะ
ให้ดูตัวนี้ก่อน เห็นไหมเอ่ย
ชิ้นนี้เลยนะคะก็กัดเข้าไปเนี่ยก
จ้า
ปึ๊บ
รอบเลยค่ะ
นี่
หวานมีรสชาติหวานมีกลิ่นใบเหลียงอ่อนๆค่ะ
นี่ จะกินแล้วนะ
ค่ะ
จะกินแล้วนะ แกรกมายัง อืม
เป็นยังไงคะ
คุกกี้หอมมาก
อืม ขอชิมด้วยได้ไหม
กำลังจะชิมด้วย <laughs> คุกกี้หอมมาก อุ๊ยเด็กๆน่าจะชอบกินเพราะว่ามันไม่ได้มีกลิ่น
เหม็นเขียว
ไม่ได้มีกลิ่นแบบเหม็นเขียวของ ผักอ่ะอืม
แต่ถ้าดมก็คือมันเป็นกลิ่นคุกกี้จริงๆเลย
อืม
ค่ะ
ก็คือมีความหอมของคุกกี้ปกติใบเหลียงมันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยตัว
อืม
ใช่
มันเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่พอได้ชิมแล้วเป็นยังไงคะ
หอมนมหอมมีกลิ่นนมแบบ
อืม
ด้วยค่ะด้วยด้วย
เนาะ
อืมก็คือคุกกี้เลย
คุกกี้เลย
ใช่
นี่ถ้าสมมุติว่าเรานั่งทำงานอยู่เยอะๆนะเพราะว่าเราทำงานเยอะแล้วก็เราก็
อืม
<laughs> เอาตัวคุกกี้ตั้งบนโต๊ะเนาะทำงานไปด้วยเลยหยิบกินไปด้วยเพลิน
แมท
มอดแป๊บเดียวปุกนึง ทีนี้อยากรู้เลยว่า
อืมอร่อยอ่ะ
พูดรสชาติก่อน
อร่อยก็คือกินแล้วเหมือนคุกกี้จริงๆก็คือ
<laughs> อืม
เหมือนบางคนอาจจะลืมนึกไปถึงว่าความเป็นใบเหลียงอาจจะมีขมฝาดหรือว่าอะไรใดๆใช่ไหมเออ
เออจะมีแบบว่า เหม็นเขียวอะไรเงี้ยก็แอบกังวลอยู่ตอนแรกแต่ก็ไม่มีเลย ไม่มี
no way ไม่มีเลย
นิดเดียวเลยอืม
อร่อยมาก
ตอนแรกอะมีค่ะเพราะเด็ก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 
อ่า นะครับ
ทำไม
อ่ะน้องน้องเล่าลูกทำไม
ถึงไม่เหม็นเขียว
อ๋อตอนแรกมีกลิ่นเหม็นเขียวเหรอลูก
ถึงไม่เหม็นเขียวใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทดลองมาหลายรอบแล้วก็มีเหม็นเขียวมีกลิ่นตีขึ้นมาแรงค่ะแต่ว่า
เป็นยังไงคะ อืม
อืม
เราก็จะลดปริมาณใบเหลียงลงค่ะแล้วก็จะใส่กลิ่นเป็นกลิ่นวานิลาค่ะเพื่อให้มัน
อ่า
หอมขึ้นค่ะแล้วก็ลดกลิ่นเหม็นเขียวลงด้วยค่ะ
อื ม อื
อืมก็เลย
อืม
ม
ทำให้อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยแม้แต่นิดเดียว
อร่อยมาก
อร่อยมาก
คือสำรวจความพึงพอใจอะค่ะเพราะว่าทั้งเด็กแล้วก็หลายๆคนเนี่ยพอตอนแรกมันขายยากมากเพราะมันมีกลิ่น
จริง
อืม
อืม
กลิ่นจะแรง
เฉพาะตัวของใบเหลียงออกมาแล้วก็เด็กได้ปรับประยุกต์พอหลังจากปรับแล้ว ขายดีมากขึ้นค่ะใช
ว้าวเลยทีนี้
ลงตัว
่
<laughs> ทีนี้อยากรู้เลยว่าใบเหลียงเนี่ยเขามีสรรพคุณอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ่าน้อง
ที่แบบว่าเลือกเป็นใบเหลียงมา
ก็คือ มีต่อต้านอนุมูลอิสระ
เอาละ เอ
นี
ค่ะ
อนี่จะได้หน้าเด็ก
่
ค่ะแล้วก็ป้องกันอาการท้องผูก
อ่า
อืม
แล้วก็ทำให้ความจำดีขึ้น
อ่า
แล้วก็ มีกรดอะมิโนที่สูงค่ะ
อืม
นี
อืมเ
อื
่
ม
ห็นไหมเขาจะมีท่านะเพราะว่า จะได้แบบว่าอ่ะตาไปแล้วตาไปแล้วอ่ะ
ติดไป present งานบ่อย
อ่ะพุงพุง อืม
ไปออก present งานไปนำเสนอโครงการก็จะเต็มท่า
เอ
เออ
เขาจะจำได้
อก็เหมือนเรานี่แหละถ้าเกิดพูดแบบพูดเอามือตั้งนิ่งก็จะไม่ได้
ไม่ได้ก็คือไปเลยมือ
ค่ะ
นี่น่ารักมากเก่งมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือพอเป็นคุกกี้แล้วเนี่ยพอมันเป็นชิ้นๆมันก็ดูก็เหมือนเป็นคุกกี้ปกติค่ะคุณครู
เออเนาะ
ค่ะ
เพื่อให้มันดูแบบน่าสนใจสร้างแรงดึงดูดให้กับคนที่อยากจะลองชิมลองกินมากขึ้นมันก็ต้องมีพวกแพคเกจจิ้ง
ค่ะ
อืม
ใช่
ตรงนี้เราออกแบบเป็นยังไงอะคะ
อืมน้อง
อ่ะน้องต่อเลยลูก
อ่
น้องก่อน
ต่อเลย
า
ครูบอกว่าวันนี้เป็นของน้องจ้ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะพาน้องมาออก
เอออ่ะ
อ่า
เอาเริ่มเลย
ไปเลยโบนัส
อ่าโลโก้ลูก
เป็นยังไง
ก็คือส่วนโลโก้นี่
อืม
ครับ
ก็จะเป็นของรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ค่ะเป็นรุ่นพี่รุ่นที่หนึ่งค่ะจะเป็น
อืม อืม
ค่ะ
คนออกแบบค่ะแต่ว่าส่วนแพ็กเกจนี่ก็คือจะเราก็จะดัดแปลงให้มัน ดูดีอะค่ะแบบไปออกงานค่ะแล้วก็จะมี
อืม
เป็นแพ็กเกจจิ้งที่ตามเทศกาลด้วย
จำหน่าย
อ๋
ค่ะ
ตามเทศกาล
อ๋อเห
อเป็นของ
ใช่
รอ
กงของขวัญ
ของขวัญปีใหม
ใช่
อย่างตอนนี้นี่มีเป็นแบบไหนบ้างนะคะมีแบบเป็นกล่องใช่ไหม
่
ใช่
ถ้าเป็นกล่องแบบนี้
แบบนี้
อยู่ที่ ประมาณ
150บาทค่ะแล้วก็แบบ
นี่
150บาท
ถุงนี้ 50 บาท
อย่างนี้เลย
แบบถุงขาวใช่ค่ะอันนั้น150บาท
อ๋อ
150 บาทหนึ่งกระปุก
ที่เป็นปุ๊กกัน 150
หยิบมาเลยที่
อืม
นี่เป็นปุกอันนี้เลยใช่ไหมคุกกี้ใบเหลียงนี่เลยเด็กทำมาหาตังค์
ใช่ อันนี้ก็คือ150บาทแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่อยากจะซื้อราคาสูงก็อ่ะ
แบบถุงขาว
ขยับลงมาหน่อยแบบ
อ่า
เป็นถุงน่ารักน่ารักอันนี้เป็นถุงละเท่าไหร่นะคะ
50 บาทค่ะแบบถุง
50 บาท
50 บาท
ขาว
ก็จะมี
อืม
อีกแพคเกจจิ้งหนึ่งคือในโรงเรียนด้วยมีถุงละ10 บาทสำหรับจำหน่าย
อืม
อืม
น้องๆในโรงเรียน
ในโรงเรียน
อ๋อแล้ว
หรือหน่วยงานไหนที่จะรับจัดเบรกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นถุงละ10 บาท
อ๋อแล้วแต่เลยแล้วแต่ความสนใจ
ประมาณนี้ด้วยค่ะ ค่ะ
ของแต่ละคนเลยและ
แต่หลักๆเวลาเราออกบูธเราก็จะเป็นสองตัวนี้
อืมเมื่อกี้คุณครูพูดถึงเรื่องของการจัดเบรกแล้วถ้าสมมุติว่าสนใจอยากพวกขนม
หลักๆเลย อืม
คุกกี้ใบเหลียงหรือแม้แต่พวกเบเกอรี่ต่างๆเพื่อจะนำไปจัดเบรกของแต่ละพื้นที่แต่ละหน่วยงานจะต้องติดต่อประสานงานยังไงคะ
ก็สามารถติดต่อทางเพจโรงเรียนวัดโคกสมานคุณได้เลยนะคะรอเรือรอเรือจุดวัดโคกสมานคุณ
อืม
อืม
เข้าไปในเพจแล้วก็เดี๋ยวแอดมินก็จะเป็นคนประสานงานให้กับเราหรือจะติดต่อผ่านกับบุคลากรครูทุกคนในโรงเรียนได้เลยค่ะน้องๆในโรงเรียนวัดโคกสมานคุณก็ได้หรือจะเข้าไปที่หน้าร้านโรงเรียนวัดโคกสมานคุณได้เลยค่ะ
อืม
นี
อืมแล้วทีนี้อย่างที่คุณครูบอกว่าอย่างที่น้องโบนัสบอกด้วยเมื่อกี้ว่าระหว่างเรียนไปด้วยก็ทำงานไปด้วยมีรายได้ไปด้วยใช่แล้วทีนี้รายได้อะครับเวลาเราได้มาแล้วจากการทำหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
่ อยากจะมีรายได้เสริม จัดสรรปันส่วน
บริหารจัดสรรให้เด็กๆยังไง
ได้ค่ะเดี๋ยวให้น้องเป็นคนพูดจัดสรรแบบนี้
น้องโบนัสเป็นผู้ตอบคำถามนี้ <laughs> พูดถูกเลือก
ก็คือเวลาขายก็จะได้ยอดขายมาค่ะเรานำไปหักกับต้นทุนของขนมแต่ละชนิดค่ะก็
อืม อืม
อืม
จะได้มาเป็นกำไรเราแบ่งให้กับโรงเรียนค่ะเป็นค่าสาธารณูปโภค10%แบ่งให้กับกิจกรรม10%ค่ะแล้วก็ส่วนที่เหลือ80%พวกหนูจะนำไปแบ่งตามเงื่อนไขของบริษัทสร้างการดีค่ะ
อืม
ก็คือ 1ค่าสาธารณประโยชน์50%
อืม
ค่ะ
2โบนัสกรรมการ25%ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกหนูเอง
อืม
อ๋อเป็นคณะกรรมการเองด้วยอืม
3 ใช่ค่ะแล้วก็ 3เป็นทุนสำรอง10%ค่ะ4หุ้นปันผล10%แล้วก็5ค่าดำเนินการ5%ค่ะ
ค่ะ
โอ้ก็แบ่งเป็นสัดส่วนแบบชัดเจน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แอบนับแอบเก็บไว้ไหมว่าเฉลี่ยตัวเราเองเนี่ยมีรายได้จากการ
ทำเบเกอรี่เนี่ยเออ
ทำคาเฟ่เนี่ยเออ เฉลี่ยคนละประมาณเท่าไหร่
ต่อเดือนนะลูก
เออต่อเดือน
ต่อเดือน
ต่อเดือนคนละ300-400บาท
ก็ได้
โอ
ค่ะ
โอ้
นี่ไง
้
ไม่ได้ทำทุกวันนะคะเพราะว่ามันเป็นตารางเวรของเขา
อ่า
อืม
สัปดาห์หนึ่งเขาจะทำประมาณ
สัปดาห์
1-2 ครั้งหมุนเวียน
อืม
อืม
สับเปลี่ยนกันไป
อืมเก่งจังรู้สึกยังไงบ้างคะที่อย่างน้อยในระหว่างเรียนทางโรงเรียนก็มีเรื่องของการสอนอาชีพจนทำให้เรามีอาชีพติดตัวแล้วก็มีรายได้ด้วยรู้สึกไงบ้างเอ่ย
รู้สึกภูมิใจค่ะที่สามารถหาเงินได้ด้วยตนเองค่ะแล้วก็
อืม
ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้ด้วยค่ะ สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ปกครองค่ะ
อื
อืมสร้างรอยยิ้มให้กับผู้บริโภคอย่างเราด้วยเพราะอร่อยมาก
ม ใช่ มันปล่อยได้แรงอก
คุณครูล่ะคะคุณรู้สึกไงบ้างที่เห็นน้องๆเนี่ยมีผลิตผลดีๆแบบนี้ออกมาแล้วก็ที่สำคัญมันช่วยส่งเสริมเรื่องของอาชีพให้กับเด็กๆด้วย
คือวัตถุประสงค์ของโครงการที่เราตั้งมาเนี้ยอยู่แล้วก็คือหนึ่งเราอยากให้เด็กอะค่ะเขามีทักษะอาชีพพื้นฐาน
อืม
ครูเชื่อว่ามันหมดยุคแล้วอะค่ะที่เด็กเขาจะเรียนอย่างเดียว
อืม
เขาเด็กประถมแบบนี้ถ้ายิ่งรู้เรื่องการเอาตัวรอดในชีวิตมีทักษะชีวิตทำมาค้าขายได้เป็นเร็ว
อืม
ค่ะ
อืม
อนาคตเขาก็อยู่ร่วมในสังคมเอาตัวรอดในชีวิตของเขาได้
อืม
สองแล้วมันเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองด้วยค่ะซึ่งโรงเรียนวัดโคกสมานคุณเนี่ยเด็กส่วนใหญ่จะมีฐานะค่อนข้างยากจน
ค่ะ
อืม
พ่อแม่หาเช้ากินค่ำ
อืม
อืม
ก็เลยทำยังไงให้เขาใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เกิดประโยชน์นำ ในระหว่างที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่สามก็นำเงินส่วนนี้ค่ะที่เขาได้จากรายได้ตัวนี้ฝากเป็นเงินออม
อืม
อืม
เขาไม่ได้รับเป็นเงินสดนะคะเขาจะได้ฝากเข้าบัญชีประจำกับ
ค่ะ
อืม
ธนาคารออมสินฝากไว้ประจำแบบนี้จนครบ จนถึงเขาจบการศึกษาป .6 เขาจะมีเงินก้อนเนี่ยค่ะไปศึกษาเล่าเรียนในระดับม .1 โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่
โอ้
อืมดีมากเลย
ภูมิใจ แทนเลยอ่ะ
<laughs> เป็นโมเดลดีๆนะที่แบบว่าเด็กๆจะมีเงินแบบออกไปเป็นทุนการศึกษาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่สำคัญเลยคือทำให้เขาเนี่ยรู้คุณค่าของเงิน
ใช่ค่ะ
มากขึ้นว่าแบบกว่าพ่อแม่จะหาเงินมาส่งเรียนได้แต่ละระดับชั้นเนี่ยก็
อืม
ค่ะ
ต้องผ่านการทำงานมาก่อนก็ให้เขาสัมผัส กันเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ทำงานมีเงินเพื่อจะส่งตัวเองเรียนต่อไปใน
อืม
และอย่างตอนนี้ที่แม่ที่เขาบอกว่าผู้ปกครองได้มีรอยยิ้มก็เพราะว่าเขาได้นำเงินก้อนนี้เขาจบม
อนาคต
.6 แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้นำเงินก้อนเนี่ยไปเข้าศึกษาต่อในม .1 โดยที่เขาไม่เดือดร้อนพ่อแม่
เออ
โอ้เก่งจังเลยตบมือให้เลยแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นโมเดลดีๆให้กับน้องๆนักเรียนคนอื่นๆด้วยนะคะแต่ว่าเสียดายเหลือเกินเวลาไม่แล้วนะว่าปาล์ม
เก่งมาก <laughs> แมทเวลาแล้วครับ
เดี๋ยวให้ขึ้น ช่องทางติดต่อไว้บนหน้าจอเลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งพวกเบเกอรี่คุกกี้ใบเลียงหรือว่าอยากจะไปชิมนะคะไปกินพวก
ช่องทางเออ
คาเฟ่ชื่ออะไรนะคะ
เด็กทำมาหาตังเค้กแอนด์เบเกอรี่วัดโคกค่ะ
นี่ก็ไปกันได้เลยนะคะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ
เออนี่ ด้านล่างนี้
นะคะ
แต่เสียดายเหลือเกินวันนี้เวลาไม่แล้วขอบพระคุณทุกท่านมากเลยที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ครับ
และนี่ก็คือทางวัดของพิราบขับเขาในวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามสมบูรณ์ในหัวปามพร้อมโดยทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ